สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูขวัญนะคะ กับหน่วยนกน้อยเริงร่า ต้นไม้คืนป่า ค่ะเด็กๆวันนี้มาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กับครูขวัญนะคะ เอ๊ะครูขวัญจะทำอะไรนะ มีอุปกรณ์นะคะ 1. ใบงานนะคะที่คุณครูแจกไป สีขาวๆแบบนี้นะคะเด็กๆ 2เราจะมาขูดสีกันนะคะ ดูซิใบอะไรคะ ทองกวาวนะคะ ทองกวาว 3. ใบมะม่วง 4. ใบกระเจี๊ยบนะคะ แต่เด็กๆอ่ะที่บ้านเด็กๆมีอะไรก็ใช้ได้นะคะ ให้หลังใบนะคะ มันมีนูนๆนะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆ เราจะมาขูดสีกันนะคะ เนี่ยนูนๆแบบนี้เลย แล้วก็อีกอย่างไปก็เป็นสีเทียนนะคะ เด็กๆที่ขาดไม่ได้เลย เด็กๆคะอย่าลืมนะคะ เด็กๆชอบใบไม้อะไรนะคะ เด็กๆหยิบมาหนึ่งอย่างนะคะ ใบอะไรก็ได้เด็กๆครูขวัญจะเลือกใบมะม่วงนะคะ เพราะว่าด้านหลังจะมีเส้นที่มันนูนขึ้นมานะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเริ่มกันได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเลือกใบแล้วครูขวัญเลือกใบมะม่วงนะคะ แล้วเด็กๆจับใบมะม่วงไว้ด้านหลังกระดาษนะคะ แล้วก็เอามือกดไว้ทาบไว้นะคะ แล้วใช้สีเทียนนะคะที่เราเลือกพร้อมกับรูปด้วยนะคะ อย่าลืมรูปด้วยมันจะเป็นรอยขึ้นแล้วนะคะเนี่ย เอาสีเทียนนะคะ ค่อยๆขูดนะคะ ขูดไปที่ ใบที่เราทาบไว้ด้านล่างนะคะ มันจะเริ่มเกิดรอยละโอ้ยดูสิคะเนี่ยเด็กๆ เห็นไหมคะ เห็นลายเส้นหรือยังคะเด็กๆคะโอ้โห เริ่มแล้วนะคะ ขยับอีกนิดขยับมือนะคะ มือกับตาเราจะได้ประสานสัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆพอเราขูดมาถึงตรงนี้เราก็ขยับมืออีกนะคะ กดไว้กดไว้กดไว้ อีกนิดนึงดูนะคะ เราขยับมือเลย ขยับมืออีกนิดนึง จะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆไปถึงไหนแล้วคะครูขวัญจะเสร็จแล้วนะ มาแข่งกันค่ะตึ๊บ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  เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เด็กๆเสร็จหรือยังคะ รอครูขวัญด้วยนะ เริ่มแล้ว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  เฮ้ครูขวัญเสร็จแล้ว เด็กๆคะ เป็นไงคะเด็กๆเสร็จหรือยังครูขวัญเสร็จแล้วเรามาดูใบงานของเราสิ รูปใบไม้สีส้มเลยแล้วเด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญต้องไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย